สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ผาลำครับ ของนายจ้างเราเองครับ มื้อนี้เพิ่นก็ ให้มาแต่ง หน่อยครับ หน่อยแต่งการครับ ครับ โอ้ดกคัก เบิ่งพี่น้อง เอาเพิ่นเอามาตัดแต่งออกครับเนี่ย เอาเบิ่งต้นนี้ครับเพิ่นแต่งแล้ว ครับตัดออกอ้าแต่เสียดายเนี่ย
งานใด
โอ้นะตัดทิ่มเลยเนี่ย
บ่ เอ้า เราบ่ได้โหห้าบ่บ่โหห้าใส่ติ
นี่ตัดทิ่มครับ เหลือไว้เป็นช่อครับเป็นพวง
บ่โหห้าใส่ติล่ะ
พวงแล้วก็มัดไว้ครับ
โอ้
มัดไว้
โหแล้วกำแต่เห็นมีหยังแด่ล่ะเห็นเห็นอยู่ใดล่ะ
ดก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 
เอ้า ก็เมเมโทรมาแล้วบ่ได้วิดีโอคอลกับเมฮะ
งามมากครับ นี่มัดไว้เป็นพวงเป็นพวงไว้ครับ
ก็บ่ต้องห้ามแล้วกำใส่เห็นเห็นมันหยังแด่มันเห็นอยู่ใดเห็นอยู่ในบ้านหรือเห็นอยู่นอกบ้าน
มองนี้มันสิมีน้ำมันก็เซาะน้ำออกครับนะ
เราเห็นงานก่อสร้างหรือว่า
เซาะน้ำออกน้ำแหลมแหลมครับ
สร้างอยู่เห็นหยัง
เบิ่งน้ำ
เห็นเห็นเป็นแบบใด เฮ็ดงานแบบใด เฮ็ดคือเขาเฮ็ดนี่ติหรือว่าจั่งใด
น้ำอย่างแหลมเลย
เป็นจั่งใดเรื่องเรื่องแกก็เฮ็ด้เป็นอัน
โอ ตะออนซอน ต้นนี้ก็ตัดออกแล้ว ท่านได้มัดครับ นี่เพิ่นก็สิตัดข้างในนี่ออกครับ ตัดแล้วก็รวบไว้ครับ เออมัดรวบใส่กันไว้ ประมาณนี้ครับ มัดรวบไว้ครับให้เป็นช่อ พอหน่วยใหญ่ใกล้สิสุกเพิ่นก็สิเอาถุงมาห่อครับ เห็นบ่เนี่ยถุงดำๆเนี่ย ห่อเวลามันสุก นะครับ นี่เพิ่นก็สิห่อไว้เวลามันสุกมันก็สิหล่นใส่ถุงครับ ปุ๊กปุ๊กปุ๊กหล่นใส่ถุง เวลาเก็บก็มาเปิดก้นถุงครับก็ใส่ ถังเลย ก็เทใส่ถังเปิดก้นถุงเทใส่ถังแล้วก็ เอาไปใส่บล็อกครับเขาลงแพ็คครับ ท่านได้แต่งครับ นี่ก็เป็นถุง ใส่เวลาเก็บครับ ถุงห่อครับ นี่ปากถุง นี่ก้นครับ ก้นถุงครับ เปิดออกนี่ก็เทออกนี่ อีกโดนครับอีกสองสามเดือนพุ่นละจังสิได้กิน เบิ่งบรรยากาศครับ อากาศดีดี ดีที่ยังไม่ตายครับ สู้ๆต่อไปครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ